สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ เสน่ห์ปลายจวักผัวรักจนวันตายใช้กับผู้ชายทุกคนได้จริงเหรอ สตรีไทยสูงศักดิ์เมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีท่านหนึ่ง เก่งทั้งการบ้านงานครัว ชนิดหาตัวจับยากที่สุดในสมัยนั้น ก็ใช่ว่าจะมาใจสามีที่ครองเรือนอยู่กันมาหลายสิบปีได้ ว่ากันว่าพิษรักแรงหึงเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตอย่างน่าอนาถในวัยหกสิบห้า ท่านที่พูดถึงนี้ก็คือท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์ สตรีฝ่ายในเกิดในปลายยุครัชกาลที่สาม ราชนิกูลบางช้างได้รับการปลูกฝังวิถีกุลสตรีไทยตั้งแต่เล็กแต่น้อย ครั้นถึงวัยออกเรือนได้คู่สมรสที่เหมาะสม เป็นถึงเสนาบดีกระทรวงธรรมการ ก็คือกระทรวงศึกษาธิการนั่นเอง ความสามารถด้านอาหารและงานฝีมือเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ท่านทราบดีว่าเมียท่านเก่งขนาดไหน ไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่ได้รับเชิญให้เขียนบทความตำราอาหารข้าวหวานลงนิตยสารรายเดือน ชื่อว่าปฏิทินบัตรและจดหมายเหตุ รวบรวมสูตรอาหารโบราณของชาววัง เกิดคำบัญญัติแม่ครัวหัวป่าติดปากสังคมไทยจนทุกวันนี้ ท่านผู้หญิงเปลี่ยนอธิบายถึงชื่อนี้หมายถึงเป็นปากสินตำรากับข้าวของกินอย่างไทยและต่างประเทศ คำว่าป่ามีตัวกอไก่กรัน มาจากภาษาบาลีสันสกฤต แปลว่าหุงต้ม ชื่อที่ตั้งขึ้นไม่ได้หมายถึงแค่แม่ครัวที่เก่งแต่งานครัวเท่านั้น แต่ต้องเป็นคนที่เข้าถึงศิลปะ การทำอาหารเปรียบเหมือนวิชาของช่างฝีมือเช่นกัน แม่ครัวหัวป่าเป็นตำราอาหารเล่มแรกของไทย เขียนขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยปี ทุกวันนี้ก็ยังนำมาตีพิมพ์ต่อเนื่อง ความคลาสสิกที่ต่างจากหนังสือสอนทำอาหารทั่วไปก็คือ ทุกเมนูจะมีสตอรี่สอดแทรกบอกเล่าที่มาที่ไป คนชอบทำอาหารจะได้ทั้งสูตร ทั้งประวัติศาสตร์ เห็นบรรยากาศบ้านเมืองในยุคสมัยนั้นเป็นผลพลอยได้แถมมาด้วยหลายตอนสะท้อนภาพสังคมและราชสำนัก เห็นความเป็นพหุวัฒนธรรม รับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามา มีสูตรอาหารไทยปนจีนปนฝรั่ง ที่เก๋ไก๋คือเป็นตำราเล่มแรกของไทย ที่ใช้การชั่งตวงแบบสมัยใหม่ ถือเป็นเรื่องใหม่มากๆในยุคนั้น เพราะตำราอาหารคนโบราณมักสืบทอดจากคนในครอบครัว แล้วฝึกฝนกันเอง ท่านผู้หญิงเปลี่ยนใช้การชั่งตวงส่วนผสมเป็นบาท ทดลองชั่งตวงวัดโดยเทียบเคียงกับตำรายุโรป ข้อดีคืออาหารที่ทำออกมารสชาติคงที่ นอกจากมีชื่อเสียงด้านอาหารและงานฝีมือเย็บปักถักร้อยแล้ว ท่านยังเป็นคนแรกที่ก่อให้เกิดการก่อตั้งสภากาชาดไทย สมัยนั้นเรียกว่าสภาอุณาโลมแดง ระดมทุนช่วยทหารที่บาดเจ็บเสียชีวิตจากกรณีพิพาทไทยกับฝรั่งเศส ช่วงรศหนึ่งร้อยสิบสอง บุคคลผู้มากความสามารถและคุณงามความดี เป็นที่ยกย่องก็มีด้านมืดที่หลายคนไม่เคยรู้เลย ในราชกิจจานุเบกษาบอกเพียงว่าท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ถึงแก่อนิจกรรม ป่วยเป็นแผลบาดพิษ สิริอายุ หกสิบห้า ปี เสียงลือว่าท่านถูกฟันตอนมีชีวิต ทนพิษบาดแผลไม่ได้จึงจบชีวิต อีกเสียงหนึ่งบอกว่าท่านถูกฟันตอนตายแล้วต่างหากล่ะ เมียหึงผัวไปหลงเด็กสาวในเรือน สั่งบ่าวไพร่จับเด็กแหกแข้งแหกขา เสียบคบใต้ที่สำหรับจุดไฟ ทิ่มเข้าไปในอวัยวะเพศจนถึงแก่ความตาย สมัยนั้นคนมีอำนาจทำผิดอะไรก็ไม่มีใครกล้าต่อกร ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครพวกเขาทั้งนั้น คนชั้นล่างได้แต่เจ็บแค้นเก็บไว้ในใจ ครั้นท่านผู้หญิงเสียชีวิตลง พ่อของเด็กสาวคนนี้ถือมีดปังตอ บุกไปที่งานรดน้ำศพ สับปังตอที่อกคนตายเหมือนสับไก่ยังไงอย่างนั้น บางข้อมูลก็ว่าท่านผู้หญิงเข้าไปก้าวก่ายเรื่องของผัวเมียคนอื่น จับแยกเมียแยกผัว ทำให้ผัวแค้นบุกไปฟันท่านถึงบ้าน อีกข้อมูลเล่าว่าท่านไปเอาเมียของนายทหารเรือคนหนึ่ง ประเคนให้สามีปู้ยี่ปู้ยำ ทหารคนนั้นทนไม่ได้ บุกไปฟันผัวเมียคู่นี้ แต่ฟันได้แค่คนเดียวคือท่านผู้หญิง สามีเจ้าคุณรอดหวุดหวิด บ่าวไพร่มาช่วยได้ทัน เรื่องทั้งหมดเล่าผ่านจากปากของคนที่ใกล้ชิดกับตระกูลภาสกรวงศ์ ใครเท็จ ใครจริงไม่อาจรู้ได้ สรุปได้แค่ปมการเสียชีวิต มีเรื่องข่าวๆ มีเขาเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องผัวผัวเมียเมียเช่นกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องปัดฝุ่นเรื่องเล่าเหมือนเคยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย